สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์ค่ะเราจะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะคะช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ 17 น.ถึง 17:30 น.ทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้หลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นรับชมสดพร้อมกันค่ะผ่านเว็บไซต์ www.policetv.tv นะคะหรือว่าจะรับชมย้อนหลังค่ะผ่าน YouTube Channel Police TV UCI Media นะคะก็สามารถที่จะกดติดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนค่ะในนั้นจะมีหลากหลายรายการนะคะแล้วก็รายการกฎหมายน่ารู้เองก็มีหลากหลาย EP ให้กับคุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารนะคะก็ฝากคุณผู้ชมค่ะกดไลค์นะคะที่แฟนเพจ Facebook ค่ะ Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเราจะมีการอัปเดตข่าวสารค่ะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันในทุกๆวันด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะรายการกฎหมายน่ารู้ของเรานะคะจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการขายของออนไลน์ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีประเด็นที่เป็นดราม่าที่คนในสังคมโซเชียลพูดถึงกันอย่างแพร่หลายก็คือเรื่องของการสั่งสินค้าแล้วก็ไม่ได้จ่ายค่าสินค้านั่นเองนะคะก็เป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างคุณพิมรี่พายวันนี้เราจะมานั่งคุยกันว่ากรณีแบบนี้เนี่ยมีความผิดตามกฎหมายไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญมากๆเลยตอนนี้เนี่ย ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะวนเวียนนะคะอยู่กับเรื่องของออนไลน์การขายของบนโลกออนไลน์ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเราจะต้องมีการไปจดทะเบียนไหมมีกฎหมายอะไรมาใช้บังคับนะคะวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากๆวันนี้แนนอยู่กับพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะพี่ตั้นจะมานั่งตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบในวันนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้นคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะแต่ก่อนอื่นค่ะในเรื่องของการขายของออนไลน์เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมันก็มีกระแส สังคมออกมาเยอะมากมายในเรื่องของการถูกหลอกด้วยพี่ตั้นนะคะในเรื่องของการขายของการหลอกลวงออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมคะทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งนำโดยท่านผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะก็มีในส่วนของนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายของออนไลน์หรือว่าการหลอกลวงทางด้านออนไลน์เนี่ยนะคะก็คือไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนซึ่งคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยพบ
ครับ
ข้อสงสัยหรือว่าเจอปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกลวงหรือมีมิจฉาชีพถูกมาหลอกในเรื่องของออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะโทรเข้าไปได้ที่เบอร์ 1441 ด้วยค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาคุยกันในเรื่องกฎหมายที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการขายของออนไลน์ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามพี่ตั้นก่อนเลยว่าเวลาที่เราขายของออนไลน์เนี่ยตอนนี้ต้องมีเรื่องกฎหมายอะไรมาบังคับใช้ไหมคะ
คือถ้าเรามองเรื่องของการขายของออนไลน์ก็แสดงว่าเราประกอบธุรกิจถูกต้องไหมครับเป็นการค้าขายอะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือในเรื่องของการจดทะเบียนการค้า
ค่ะ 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 อืม
เพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกต้องก่อนจดทะเบียนการค้า
ค่ะ
นะครับกับกระทรวงพาณิชย์ให้แจ้งว่าเราเนี่ยเป็นผู้จดทะเบียนการค้าอันนี้คือออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ต้องจด
อืม
นะครับก็จดไว้ตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าจะไปขายออนไลน์ ก็ต้องไปจดทะเบียนอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกจดทะเบียนประเภทขายออนไลน์หรือขายตรงอะไรพวกนี้มันก็ต้องไปจดทะเบียนอีกเป็นขั้นตอนไปเพราะนั้นต้องดำเนินการให้ถูกต้องทั้งสองขั้นตอน
ค่ะ อ๋อ อืมไม่ใช่ว่าจริงๆใครจะมาไลฟ์สดหรือว่าขายของออนไลน์แบบนี้ก็ทำได้ใช่ไหมคะจะต้องไปจดให้ถูกต้องก่อน
ครับ คือทำได้ไหมทำได้แต่ทำแบบผิดกฎหมาย นะครับถ้ามีคนไปืร้องหรือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบก็จะต้องถูกดำเนินคดีทางอาญา
อ ม ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีโทษปรับด้วยและปรับรายวันอีกอะไรเงี้ยนะครับ
อืมขั้นตอนในการที่จะไปยื่นขอจดเนี่ยยุ่งวุ่นวายไหมคะตอนนี้น่าจะจดทาง
ก็ เดี๋ยวนี้ออนไลน์หมดแล้วครับ
เป็น ยื่นออนไลน์นะคะ
ใช่ครับยื่นออนไลน์เอกสารเตรียมให้พร้อมแล้วก็พอยื่นจดปั๊บก็โหลดเอกสารต่างๆให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วเดี๋ยวงานที่เกี่ยวข้องก็ตรวจสอบว่าถูกต้องไหมครบถ้วนบริบูรณ์ไหมครบถ้วนเสร็จปั๊บก็จะออกใบรับรองให้
อา
ครับ
ค่ะทีนี้มันจะมีเรื่องของการขายของออนไลน์กับเรื่องของที่ไปจดทะเบียนในเรื่องของการขายของออนไลน์และขายตรง
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงคะใช้กฎหมายฉบับเดียวกันไหมคะ
คือถ้าเป็นกฎหมายเขาเรียกว่าขายตรงเนี่ย
ค่ะ
เป็นกฎหมายเฉพาะซึ่งออกมาเมื่อก่อนเนี่ยนะคดีไอ้เรื่องขายตรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีการฉ้อโกงกันเยอะ
อา
นะครับลักษณะธุรกิจที่หลีกเลี่ยงอย่างเช่นอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
แต่พฤติการการกระทำเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่เบี่ยงเบนมาเป็นขายตรง
อืม
นะครับ มีเหตุคดีเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นคดีแม่ชะมอยเงี้ยนะครับพฤติการก็คือลักษณะเป็นการขายตรง
อืม ค่ะ
แต่มันคือแชร์ลูกโซ่เขาเรียกว่าเป็นนิติกรรมสองอย่างที่มาอำพรางกัน
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้น กฎหมายเลยต้องออกมาเพื่อเอาผิดกับคนที่ประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่จดทะเบียน
ค่ะ อืม
โทษสูงด้วยนะครับปรับหลายตังค์แล้วก็มีปรับรายวันอีกถ้ายังฝ่าฝืนอยู่อย่างเช่น
อืม
ถ้าทำธุรกิจขายตรงโดยไม่จดทะเบียนเนี่ยปรับรายวันวันละหมื่นนะ ถือว่าเยอะนะครับเยอะ ครับ
คุณผู้ชมค่ะก็ตอนนี้นะคะใครประกอบธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำให้ถูกต้องเนี่ยก็จะต้องมีการไปขอไปขึ้นทะเบียนไปจดทะเบียนแล้วก็ในเรื่องของประเภทนะคะก็จะต้องดูด้วยว่าเราจดถูกประเภทหรือเปล่าอย่างที่พี่ตั้นยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจออนไลน์ประเภทขายตรงซึ่งจริงๆทุกวันนี้เราก็ยังเห็นกันหลากหลายนะคะในโซเชียลต่างๆเนี่ยนะคะที่เป็นการขายสินค้า
ครับ
ที่จะต้องมีตัวแทนแล้วก็กระจายสินค้าออกไปแบบนี้นี่คือขายตรงใช่ไหมคะ
ขายตรงครับถึงแม้ว่าตัวเรากับลูกค้าเองเนี่ยคำว่าขายตรงหมายถึงว่าอยู่ต่อหน้า
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ต่อหน้าแต่ออนไลน์ถือว่าเป็นการอยู่ต่อหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นธุรกิจขายตรงต้องจดทะเบียนการค้าและก็จดทะเบียนธุรกิจขายตรงสองอย่างครับ
ค่ะ ทีนี้แนนถามนิดนึงคือมีประเด็นที่สงสัยนิดนึงอย่างขายตรงเนี่ยคือจริงๆอ่ะแนนเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีธุรกิจที่เอาสินค้ามาจากตัวแม่ก็คือ
ครับ
ตัวบริษัทที่เป็น ต้นเรื่องเลยต้นผู้ผลิตเลยแล้วก็จะนำมาแจกจ่ายให้กับลูกทีมแล้วก็ลูกทีมก็เอาไปขยายต่อ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แบบนี้เนี่ยถ้าเวลาผิดหรือว่าฝ่าฝืนเนี่ยคนที่ผิดก็คือบริษัทแม่ที่นำสินค้าเข้ามาถูกต้องไหมคะ
คือต้องดูว่าผิดในเรื่องอะไรก่อน
ในเรื่องอย่างถ้าที่ใน
สินค้า
ค่ะ
ถ้าผิดในเรื่องสินค้าเช่นสินค้าไม่มีคุณภาพ
ค่ะ
และหรือสินค้าปลอมอะไรเหล่านี้ก็คือตัวแม่คือตัวบริษัทผู้ผลิต
ค่ะ
จะเป็นผู้ถูกดำเนินคดี
ค่ะ
ผู้กระทำผิดนะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่ไม่จดทะเบียนลักษณะเป็นขายตรงแบบนี้ล่ะคะ
ถ้าไม่จดทะเบียนก็คือบริษัทที่ เปิดการขายโดยเอาสินค้าของคนอื่นมาขายและตัวเองก็เปิดการขายอันนี้คือตัวผู้ประกอบการก็จะเป็นผู้กระทำความผิด ครับ
โอ้คุณผู้ชมค่ะมันก็ซับซ้อนอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ทำงานขายของต่างๆเนี่ยนะคะทางออนไลน์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยอาจจะต้องขอคำแนะนำหรือว่าถ้าหากว่ายังไม่มั่นใจก็สามารถที่จะโทรไปปรึกษาได้หน่วยงานที่ดูแล support เรื่องนี้มีหน่วยงานไหนบ้างคะ
ก็สคบแน่นอนโดยตรงเลยคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานที่โดยตรงเลยแล้วไปปรึกษาได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วย
ครับ ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยกรณีที่เราเอาของมาขายมีการโฆษณาที่เกินความเป็นจริง แบบนี้มีความผิดด้วยไหมคะ
คือถ้าเอาสินค้าที่มาขายแล้วสินค้าเนี่ย มีคุณภาพไม่ตรงตามที่โฆษณาไว้
อืม
อันนี้จะเป็นมีความผิดทางอาญาตามกฎประมวลกฎหมายอาญาเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาตรา 271 นะครับ
ค่ะ
ก็คือขายสินค้าโดยที่ไม่เป็นไปตาม คุณภาพและปริมาณที่ตัวเองเนี่ยประกาศ โฆษณาไว้
อืม
ก็จะมีความผิดจำคุกไม่เกิน3ปีครับปรับไม่เกิน 60,000 บาท ครับ
อืมโอ้โฮคุณผู้ชมการทำธุรกิจเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วก็การขายของออนไลน์บางคนมองว่าอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์ในเรื่องของสังคมโซเชียลมีประโยชน์สามารถที่จะนำมา make money นำมาหาเงินได้หาเงินได้ง่ายแต่จริงๆแล้วในนั้นมันก็ยังมีเงื่อนไขของตัวมันเองอยู่ถ้าเกิดว่าเราจะทำธุรกิจเราจะเอาสินค้ามาขายมีการโฆษณาที่เกินความเป็นจริงอ้าวอันนี้ผิดกฎหมายอาญาอีกการที่คุณมาขายของออนไลน์แต่คุณไม่มีตัวตนคุณไม่ได้ไปจดทะเบียนไม่ขึ้นทะเบียนไม่ทำให้ถูกประเภทอันนี้ก็มีความผิดอีกนะคะโดยเฉพาะคนที่เลือกที่จะทำธุรกิจแบบขายตรงอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า
ผิด ครับ ครับ
ทางหน่วยงานรู้แล้วก็ยังฝ่าฝืนตรงนี้นี่ก็มีโทษปรับหนักทีเดียววันละ10,000
ครับ
บาท
ครับ
หนักมากนะคะก็คือวันละ10,000 บาทนี่จริงๆไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยจะหาได้หรือเปล่าถึง 10,000 บาทนะคะ
คือ 10,000 บาทเนี่ยหมายถึงว่าเป็นปรับรายวันแต่โทษหลักจริงๆจำคุก
อืม อา ติดคุกด้วย
ไม่เกิน1ปี
เออ
นะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน100,000ด้วยอันนี้คือโทษก่อน
อืม อา
และก็ยังมีโทษปรับรายวันอีกนี่แหละครับ
ค่ะ อืมคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะเรื่องของขายของออนไลน์แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะคุยกันในเรื่องของภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมมันจะมีประเด็นหนึ่งเป็น กรณีที่ต้องบอกว่ากระแสสังคมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีก็เป็นฝ่ายของผู้ผลิต บางคนก็เป็นฝ่ายของ ผู้ว่าจ้าง
ครับ
อ่ะก็คือกรณีของแม่ค้าสาวสวยก็คือคุณพิมรี่พายคือเขามีการไปสั่งผลิตน้ำปลาร้า
ครับ
จากโรงงานซึ่งเจ้าของผู้ผลิตเนี่ยนะคะก็ ไปสร้างโรงงานใหม่เลยค่ะพี่ตั้นเพื่อที่จะมาผลิตน้ำปลาร้าให้กับคุณพิมรี่พายปรากฏว่าเมื่อมีการไป
ครับครับ
สร้างโรงงานใหม่เขาต้องไปก่อหนี้ก่อสินนะคะไปกู้ยืมเงินกับทางแบงก์ปรากฏว่าพอ
ครับครับ
ผลิตเสร็จปุ๊บ ไม่ได้รับเงินอ่ะตรงนี้นี่คือพี่ตั้นมีความคิดเห็นยังไงคะ
คือเท่าที่ผมตามกระแสข่าวเนี่ย
ค่ะ
ทางฝ่ายแม่ค้าออนไลน์ท่านนี้นะครับก็จะอ้างว่า
ค่ะ
สินค้าที่สั่งมาเนี่ยไม่มีคุณภาพ
อา
นะครับ ไม่ได้เป็นไปตามที่คุยกันไว้แต่แรกหรือยังไงเนี่ยนะครับก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินเขา
ค่ะ อืม
นะครับส่วนผู้ผลิตซึ่งเป็นโรงงานเนี่ย ก็ผลิตแล้วก็ลงทุนไปเยอะเป็น10 ล้านนะครับแล้วก็ไม่ได้เงินมาก็ทำให้กระทบต่อเศรษฐกิจโดยตรงเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอันนี้เราข้อเท็จจริงทั้งสองด้านวันนี้ถ้าเราฟังด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยทุกคนก็โดยหลักการแล้วก็จะพูดเข้าข้างตัวเองอันนี้คือหลักการอยู่แล้วครับ
อา ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็แล้วแต่ฟังเมื่อไหร่ถ้าเราฟังความข้างเดียวนะเราก็จะไม่รู้ข้อเท็จจริง
ค่ะ
อย่างแท้จริงเพราะนั้นมันต้องฟังทั้งสองด้านว่าเกิดขึ้น ด้วยเหตุอะไร อย่างกรณีถ้าเราเจาะลึกไปอีกนิดนึงว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ย คู่กรณีเนี่ย
ค่ะ
มีการซื้อขายกันมาก่อนไหม
อืม
แล้วก็สินค้าที่ซื้อเนี่ยใช่สินค้าประเภทเดียวกับสินค้าที่มีปัญหาหรือไม่
ค่ะ
ถ้าเคยซื้อกันมาก่อน แล้วก็ใช้บริการมาเรื่อย แล้วก็สินค้าที่ใช้บริการครั้งก่อนกับครั้งนี้เป็นสินค้าชนิดเดียวกันคุณภาพเดียวกัน ถ้าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า คุณพิมพิพาเนี่ยนะครับก็จะ มีลักษณะเป็นคล้ายๆเบี้ยวหนี้แหละ
อ
เจตนาเบี้ยืวหนี้นะครับ
ม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นล็อตแรกเลยและคุณภาพที่นำเสนอตอนก่อนที่จะสั่งสินค้า
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเอา สินค้า คนละประเภทกับที่คุยกันไว้หรือที่นำเสนอคุณภาพต่ำกว่า
อืม
อันนี้ทางโรงงานเองอาจจะต้องมีส่วนรับผิดด้วย นะครับเราต้องดูข้อเท็จจริงทั้งสองด้านครับ
อืม อืมมันก็ลักษณะคล้ายๆกับโกงสเปกแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
อาก็คือว่าเวลามานำเสนอให้เนี่ยนำเสนอให้อีกแบบหนึ่งโอ้โฮแบบส่วนผสมแบบนี้ทำแบบนี้ปรากฏว่าพอทำออกมาจริงๆส่วนผสมอาจจะไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้แต่พวก
ครับ จริง ใช่ ใช่ครับตรงนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้คุยกันเลยผมก็ยังมองไม่คุยกันเรื่องนี้เลยว่าก่อนที่จะมาดำเนินการสั่งซื้อรถใหญ่เข้ามาเนี่ยมีซื้อก่อนกันมาก่อนไหม
อา ค่ะ
แล้วก็การนำเสนอขายครั้งแรกกับครั้งนี้มันสินค้าชุดเดียวกันไหม
อืม
ซึ่งการสั่งสินค้ามูลค่าเป็น10 ล้านเนี่ยผมมองแล้วผู้สั่งซื้อก็ต้องตรวจสอบจนมั่นใจแล้วนะว่าสินค้านี้จะเอามาขายได้
อืม ค่ะ อา
จริงว่าอย่างนั้นไม่สั่งเข้ามาหรอกและผู้ผลิตเองเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าสินค้าที่สั่งมาเนี่ยเป็นสินค้าที่ตรงตามต้องการของผู้สั่งซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงไงครับ
คุณผู้ชมคะในเรื่องนี้นะคะยังมีประเด็นอีกหลายเรื่องเลยที่จะถามพี่ตั้นต่อนะคะเดี๋ยวติดคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะติดตามช่วงกฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World กันก่อนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
กฎหมายในประเทศญี่ปุ่นกำหนดไว้ว่า เวลาฝนตกผู้ขับขี่ยานพาหนะควรลดความเร็ว เมื่อขับรถผ่านคนเดินเท้า หากขับเร็วจนน้ำสาดไปโดนคนเดินเท้า เรามีสิทธิ์โดนปรับเงินจำนวน 2,000 บาทได้ แถมยังถูกฟ้องร้องได้ และถูกมองว่าไร้มารยาทและขับรถโดยประมาทอีกด้วย การเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนที่ดี ไม่ได้หมายความว่ามียานพาหนะที่ราคาแพงและขับรถเก่ง แต่ต้องเคารพกฎจราจร มีน้ำใจ มีมารยาท และมีความรับผิดชอบด้วยนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คุณผู้ชมคะที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นช่วงกฎหมายแปลกรอบโลกหรือว่า Law Around the World ค่ะซึ่งเราจะนำเรื่องแปลกๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แบบนี้นะคะในรายการกฎหมายน่ารู้แบบนี้ค่ะซึ่งจริงๆค่ะวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะพี่ตั้นการขับรถเนี่ยในช่วงเวลาที่ฝนตกข้างถนนเนี่ยมันก็ต้องมีน้ำท่วมขังเป็นธรรมดาซึ่งบางทีคนขับรถเนี่ยก็จะขับรถไปเลยบางทีน้ำกระเด็นไปโดนคนข้างถนนเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคุณผู้ชมการขับรถไม่ใช่ว่าจะมีเงินซื้อรถออกมาขับรถเป็นขับตามท้องถนนได้อย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมจะต้องมีระเบียบมีมารยาทด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝนตกการที่จะไปขับรถเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังตรงไหนมีน้ำท่วมขังถ้าไปขับแล้วทำให้น้ำเนี่ยไปกระเด็นโดนคนอื่นอันนี้ผิดนะคะผิดกฎหมายใครไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็มีใบขับขี่ที่สามารถที่จะใช้ที่ต่างประเทศได้ระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวแนนจะพาคุณผู้ชมกลับมาคุยในเรื่องของการขายของออนไลน์กันต่อซึ่งช่วงท้ายเบรกที่แล้วนะคะ
อืม
เรามีการคุยกันไปในเรื่องของการผลิตน้ำปลาร้านะคะให้กับแม่ค้าออนไลน์ก็คือคุณพิมรี่พายนั่นเองปรากฏว่ามีการถกเถียงกันเพราะว่าเธอไม่จ่ายเงินให้กับทางผู้ผลิตเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยทางผู้ผลิตเองเขาก็ออกมาเรียกร้องกับสื่อต่างๆเพื่อให้บรรเทาความเสียหายของเธอเนื่องจากว่ามีการไป กู้หนี้ยืมสินจากธนาคารมาทีนี้เนี่ยในเรื่องของที่พี่ตั้นพูดไว้ช่วงท้ายเบรกที่แล้วว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการ ที่เขาต่อสู้กันว่าคุณผลิตมามันไม่ตรงสเปคไม่ตรงปกแบบนี้เนี่ยทาง โรงงานผู้ผลิตเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างคะในเมื่อเขาอ้างมาแบบนี้
คือขั้น ถ้าคุยกันไม่ได้จริงๆในชั้นนี้นะครับก็คงจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณาของศาลอันนี้จะชัวร์ที่สุดนะครับจะต้องมีการสืบพยานเอาหลักฐานเอาเอกสารทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
มายื่นต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยซึ่งจะประมวลทั้งหมดเลยจากหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้วสรุปว่าใครผิดใครถูก คืออย่าง แม่ค้าที่ขายออนไลน์เนี่ยถ้าจะ คิดว่าสินค้าไม่มีคุณภาพเนี่ย ควรจะต้องคืนเขาไป
อืม
นะครับไม่ควรจะเก็บไว้ ถ้าเกิดเก็บไว้แสดงว่าคุณก็ต้องการรับ เพื่อจะไปขายเหมือนกันส่วนจะขายได้หรือเปล่าไม่รู้นี่คือหลักการนะหลักการถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องแจ้งขอคืนสินค้าเนื่องจากไม่ผิดสัญญา
อืม
ที่สั่งซื้อไว้แต่อันนี้เท่าที่รู้มาก็ยังไม่มีการคืน
อืม
นะครับ ข้อดีของสินค้าประเภทนี้ มันก็ไม่ใช่ของที่เสียง่ายไง
ค่ะ
มันยังพอจะเก็บได้นะสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ถ้าไว้นานปั๊บก็จะเสีย
อืม
มันก็จะมีปัญหาทีนี้ความเสียหายก็จะมากขึ้นแต่ถ้าคืนหรือจำหน่ายไปในราคาที่มันบรรเทาความเสียหายได้มันก็ยัง
ค่ะ
ลดความเสียหายเกิดขึ้นถ้าปล่อยจนของเสียนะครับ
อืม ค่ะ
คดีนี้ก็อาจจะฟ้องกันเต็มๆเลยถึงขั้นเป็น10 ล้าน
อา
นะครับ
แล้วนั่นสงสัยนิดนึงอะถ้าสมมุติว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปว่ากันในชั้นศาลเนี่ยนะคะการพิสูจน์เรื่องคุณภาพมันจะไปพิสูจน์กันยังไงอะตั้น
ตัวคุณภาพเองอ่ะคงน่าจะพิสูจน์ไม่ได้
อา
แต่ต้องพิสูจน์กันว่าตอนที่สั่งซื้อ
อา
ลักษณะของสินค้าเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับซึ่งคุณพิมพิพายเนี่ยอาจจะมีสินค้าต้นตัวเดิมที่เคยสั่งซื้อมา
อา
แล้วก็เอามาพิสูจน์กับสินค้าใหม่
อืม
เนี่ยอันนี้ตรวจได้ว่าเฮ้ยทำเดิมกับใหม่จะแตกต่างกันยังไง
อืม
คุณภาพต่ำลงไหม อันนี้ผมว่ามองว่าจะพิสูจน์กันได้
แล้วโรงงานผู้ผลิตนั้นคิดว่าเขาจะต้องมั่นใจใน ตัวเองพอสมควรนะคะถึงได้ไปทำโรงงานเพื่อมาผลิตน้ำปลาร้าโดยเฉพาะเนี่ยค่ะ ต้องมั่นใจมากเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเวลามีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแน่นอนอะว่าความเสียหายเต็มๆที่จะต้องรับไปเนี่ยคือเป็นผู้ผลิตอยู่แล้ว
ครับ
แนนถามนิดนึงว่าอย่างเงี้ยกรณีแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องเซ็นสัญญากัน ก่อน ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับต้องเซ็นสัญญาซื้อขายอยู่แล้ว
อา
นะครับต้องมีการทำสัญญา
อันนี้ระหว่างสัญญาซื้อขายกับจ้างทำของนี่คือเหมือนกันไหมคะ
คือมันอยู่ที่ว่า แม่ค้ารายนี้
อา
ไม่ใช่แม่ค้าคือโรงงานนะครับ
อา
เขามีหน้าที่ผลิตสินค้าชิ้นนี้
ค่ะ
โดยทั่วไปหรือไม่ขายเจ้าอื่นก็ขายแบบนี้
อา
ขายทั่วไปให้ลูกค้าทั่วไปก็ขายแบบเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ พิมพิพายเนี่ยก็มาสั่งสินค้า
อืม
ลักษณะอย่างนี้สินค้าที่เขาผลิตอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณภาพหรือคุณภาพของสินค้า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการซื้อขายทั่วไป
อา
แต่ถ้าเมื่อไหร่กำหนดสเปคมาเลย
ค่ะ
กำหนดสเปคเลยให้โรงงานนี้ผลิตน้ำปลาร้าสเปคแบบนี้นะอะไรมีกลิ่นมีสีอะไรแล้วแต่
อา อืม
ให้กำหนดสเปคมาเลยซึ่งไม่เหมือนที่เขาเคยผลิตอยู่
อืม
อันนี้จะเป็นลักษณะของการจ้างทำของ
อืม
เป็นล็อตๆไปต้องทำมาให้ตรงตามที่เขาต้องการ
อืม
แต่ถ้าสินค้า ที่ทำเดิมเนี่ยมันของเดิมอยู่แล้วที่เขาผลิตกันมาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสั่งสินค้าธรรมดาซื้อขายธรรมดา
ค่ะ อา
ครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเป็นสัญญาซื้อขายปรากฏว่าโรงงานผู้ผลิตผลิตเสร็จเรียบร้อยส่งมาให้คุณพิมรี่พายคุณพิมรี่พายเก็บไว้ในโกดังเรียบร้อยขายของไปบางส่วนอันนี้ถือว่าสัญญานี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้วถูกต้องไหมคะ
เสร็จสมบูรณ์แล้วครับก็คือเมื่อไหร่ที่เขาส่งสินค้าให้ แล้วคุณรับไว้
ค่ะ
ก็ถือสัญญาสิ้นจบแล้วครับการซื้อขายสิ้นสุดแล้ว
อืม
สัญญาที่ซื้อขายสมบูรณ์
อา
เหลือขั้นตอนที่ลูกหนี้กับเจ้าหนี้ต้องปฏิบัติตามแค่นั้นเอง
คือการจ่ายเงิน
ใช่
อา
ลูกหนี้ มองได้สองด้านลูกหนี้ก็คือพิมพ์ริพายก็ต้องจ่ายค่าสินค้า
อืม
นะครับ ส่วนบริษัทโรงงานที่ผลิตก็ต้องมีหน้าที่ส่งสินค้า
อืม
นะครับ อันนี้บริษัทส่งให้เรียบร้อยแต่เงิน่ยังไม่จ่ายก็ถือว่าผิดสัญญาซื้อขาย
ใช อา
ครับ
อ๋อ คือบางทีเนี่ยเราไปอ่านในข่าวตามในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ทนายบางท่านก็ออกมาบอกว่าอันนี้เนี่ยพิมรี่พายอาจจะไม่ผิด เพราะว่าการที่เขาจะรอในเรื่องของ สินค้าซึ่งจะต้องมารอสร้างโรงงานอีกอะไรอีกเนี่ยอาจจะไม่ทันการเขาก็อาจจะต้องไปเอาของที่อื่นมาขายก่อนเพราะเขาขายออนไลน์ขายตลอดเวลาด้วยซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ย คือหลายๆคนก็มองไปหลายแง่หลายมุมในส่วนตัวของพี่ตั้นเองมองว่าตรงนี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นสัญญาซื้อขายพอรับของมาไว้แล้วสุดท้ายเนี่ย สัญญาซื้อขายมันจบละคุณก็มีหน้าที่จะต้องจ่ายเงินให้เขา
คือหลักการที่สั่งสินค้าประเภทพวกนี้มานะครับ
อืม
ตัวผู้ซื้อเองกับผู้ขายเองเนี่ยจะต้องพูดคุยกันก่อนแล้วว่าสินค้าล็อตแรกจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่งภายในเดือนอะไร
ค่ะ
จะต้องมีระยะเวลากำหนดเป็น
หลักการมันต้องเป็นแบบนั้นใช่
ครับเพราะว่าผมรู้มาว่าเยอะมากไง
ค่ะ
เชื่อว่าไม่ได้ส่งล็อตเดียวหรอกเป็นมูลค่าเป็น10 ล้านน่ะ
ค่ะ
ต้องทยอยส่งเพราะฉะนั้นผู้ซื้อเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามองว่าผู้ขายเนี่ยผิดเงื่อนไข
อา
ก็ต้องแจ้งหยุด
อืม
เนื้อไหมครับแจ้งหยุดว่าให้คุณผิดสัญญาแล้วนะคุณไม่ส่งตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาแจ้งหยุดแล้วไม่รับต่อ
อืม อืม
ปัญหามันก็จะไม่เกิดเยอะไง
ค่ะ
แต่อันนี้คือไม่แจ้งหยุด เท่าที่รู้นะไม่ได้แจ้งหยุดแล้วก็ยังรับสินค้าเข้ามาปกติ
อืม
นะครับแล้วก็เอาไปขายแล้วบางส่วนเพราะนั้นก็ต้องจ่ายเงินเขาคืออย่างเดียวไม่มีทางอื่น
อืม
คุณจะไม่จ่ายเงินและเก็บสินค้าเขาไว้ได้เหรอ
เออใช่ถ้า
อ่ะคิดง่ายๆนะครับ
เป็นเราก็ใช
ทำได้เหรอ
่
คิดเอาส่วนไหนคิดนะครับว่าเฮ้ยเอาสินค้าเข้ามาและอ้างสินค้าไม่ดีแล้วก็เก็บสินค้าไว้
อืม อืม
อย่างดีคุณก็ต้องทำหนังสือแจ้งคืนว่า เอาสินค้ารับคืนไปไม่ได้คุณภาพ
อา
และทางนู้นไม่รับอะไรก็ต้องไปฟ้องร้องและพิสูจน์กันว่าสินค้าเป็นไปตามที่ตกลงหรือไม่เขาเรียกว่าผู้ที่เอาขายมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่งสินค้าไม่ได้ตรงไปตามที่สัญญาจะซื้อจะขายกำหนดไว้
อา
สัญญาซื้อขายกำหนดไว้
ค่ะ
ก็สามารถคืนได้ไม่รับได้
อ
ผู้ซื้อืก็ไม่รับได้แจ้งปฏิเสธได้ครับ
ม อืม อืมจริงๆแล้วเรื่องของกฎหมายเรื่องของสัญญามันมีความยืดหยุ่นอยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่กับผู้ปฏิบัติทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับ
ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยทีนี้เนี่ย จริงๆมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะพี่ตั้นซึ่งต้องบอกว่า
ครับ
เป็นเรื่องของการสวมฉลาก
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าสั่งสินค้ามาแล้วก็เอาฉลากไปแปะแบบนี้ค่ะ บางทีถ้าเอาฉลากของโรงงานที่เขาทำใหม่แล้วไปแปะแบบเนี้ยเขาก็ต้องมีความผิดตามกฎหมายอยู่ดีถูกต้องไหมคะ
คือในเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย
อืม
นะครับมันก็จะไปกันใหญ่เลยถ้ามีการทำจริงเกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
ก็คือเหมือนกับปลอมเครื่องหมายการค้าส่วนหนึ่งแล้วก็สินค้าปลอมอีก
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าสินค้าที่เอามาขายเนี่ยเป็นสินค้าปลอม
อา
ไม่ใช่สินค้าที่เกิดจากโรงงานเขาจริงๆเอาสินค้าคนอื่นมาแล้วก็เอามาตลาดของเขามาติด
อา อืม
อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
อืม
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
ครับ
แล้วสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมพอมีกระแสสังคมมีกระแสดราม่าขึ้นมากลายเป็นว่าน้ำปลาร้าขายดิบขายดีเลยค่ะพี่ตั้น
ใช่ ผมมองอีกลึกๆอีกอันหนึ่งมีเจตนาซ่อนเร้นหรือเปล่า ทำให้เป็นกระแสโซเชียลหรือเปล่า
<chuckles> แป๊บเดียวขายได้หลายแสนขวดนะคะ
นะครับ เพราะผมมองว่า แม่ค้าท่านเนี้ย
อา
<coughs> มีกระแสแบบนี้ตลอดเลยไม่หายไปจากวงการโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาจะต้องมี
พอมีกระแสดราม่าขึ้นมาปุ๊บก็จะบูมแล้วก็จะขายได้แบบปริมาณเยอะขายได้ค่อนข้างเยอะ
ปั๊บขายดีเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคทางการตลาดได้
อื
นะครับ
ม
แต่คนที่จะทำได้ก็คนที่มีค่อนข้างมีชื่อเสียงหน่อย
อา
ถ้าอย่างเราไปทำเองก็มีใครสนใจ
ไม่มีใครรู้จัก <chuckles>
ไม่มีใครรู้จักครับ
คุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการขายของออนไลน์แล้วก็กรณีที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะจบรายการเรามาเตือนภัยคุณผู้ชมกันสักหน่อยละกันไหนๆเราก็พูดกันถึงเรื่องของการขายของออนไลน์ไปแล้วเนี่ยนะคะซึ่งบอกแล้วค่ะก่อนหน้านี้ว่ามีนโยบายของท่านผบ.ตร.ในเรื่องของไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนอันนี้อยากให้พี่ตั้นประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทราบสักนิดนึงค่ะเรื่องของการขายของออนไลน์จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะมีการออกมาเพื่อเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยตลอดเวลาในเรื่องของการ ขายของออนไลน์ที่โดนหลอกอันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะพี่ตั้น
ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการขู่ของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์การที่ไป สมัครงานออนไลน์แบบนี้เนี่ยแหละค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของภัยออนไลน์ทั้งสิ้นแล้วก็เป็น3อันดับต้นๆเนี่ยนะคะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาประชาสัมพันธ์กันทุกสัปดาห์เลยสุดท้ายอยากให้พี่ตั้นค่ะฝากในเรื่องของภัยออนไลน์กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับก็คือตอนนี้เป็นนโยบายท่านผบ.เลยถ้าเราใครที่ได้ใช้บริการปั๊มน้ำมันโดยเฉพาะปตท.นะครับ ในห้องน้ำผู้ชายนะครับก็จะมี ติดโลโก้เลยว่าเตือนภัยออนไลน์
มีบางจากด้วยพี่ตั้นเพราะว่าแนนเจอที่บางจากด้วยค่ะ
บางจากมีแล้วนะ อ๋อนะ ใช่ พอดีไม่เคยเข้าห้องน้ำผู้หญิงเลยไม่รู้ครับแล้วก็ในห้องน้ำผู้ชายจะมีติดไว้เลยนะครับว่าเตือนภัยออนไลน์
<chuckles>
นะครับนี่คือเขาเรียกว่าช่วงที่หนึ่งที่ทำมาแล้วก็คิดว่าได้ประโยชน์พอสมควรนะครับและปัจจุบันก็ท่านผบ.ก็ออกเขาเรียกว่าวัคซีนไซเบอร์
ค่ะ อา ค่ะ
วัคซีนไซเบอร์นะครับก็ส่งออนไลน์เลยมีคำถามให้ข้อเดียว ถามให้ท่านประชาชนเนี่ยดูว่ามีพฤติการอย่างนี้หรือไม่
อืม
ท่านเนี่ยมีพฤติการอย่างนี้เคยเจอพฤติการแบบนี้หรือไม่
ค่ะ
โดนหลอกให้รักให้หลงข้อกอไก่นะ
อาอา
โดนหลอกให้รักให้หลงอะไรเงี้ยสองร่วมชวนร่วมลงทุน
อืม
นะครับขอไข่ขอชวนร่วมลงทุนสาม อ้างว่าเป็นหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ท่านเคยเจอแบบนี้หรือไม่ข้ององูถูกทุกข้ออะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าวัคซีนไซเบอร์
<chuckles> ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครไปเข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันจริงๆตอนนี้มีประชาสัมพันธ์กันเยอะมากจริงว่าจะเป็น ปั๊มปตท.เองหรือว่าปั๊มบางจากเพราะว่ามีการร่วมมือกันกับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีการโฆษณาการติด QR code นะคะเราก็สามารถที่จะเข้าไปสแกนนะแล้วก็ตอบคำถามได้ค่ะมันเป็นวัคซีนไซเบอร์ที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรณรงค์กันอย่างมากเพราะว่ามีคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมากมายหลายคดีโดยเฉพาะเรื่องของการขายของออนไลน์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมีประเด็นเกิดขึ้นทุกวันแล้วก็แต่ละสัปดาห์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาสรุปให้พวกเรารับทราบกันเนี่ยโอ้โหมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายสิบบางทีหลายร้อยล้านนะคะต่อสัปดาห์รวมไปถึงคนที่อยากจะทำงานหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีการเห็นโฆษณานะคะทาง โซเชียลมีเดียก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปสอบถามหรือเขามีการส่งลิงก์มาให้เราแล้วเรากดเข้าไปเนี่ยบางทีเงินในบัญชีอาจจะหมดไปก็ได้นะคะตรงนี้ก็ฝากเตือนคุณผู้ชมด้วยคุณผู้ชมท่านใดที่เจอลักษณะหรือกรณีแบบนี้มีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถที่จะโทรเข้าไปได้นะคะแจ้งได้ที่เบอร์1441สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะแนนต้องขอขอบคุณพี่ตั้นมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่จะติดตามรายการของเราเพิ่มเติมนะคะสามารถไปรับชมได้ที่ YouTube Channel นะคะ Police TV UCI Media ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วแนนพี่ตั้นพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ